มาพูดส่อเสียดไปสิ นิสัยของพี่สามสิ้นแม่
ทำไม
ทำยืนชะเง้อหน้าแงน คงมารออีเจนลูกจีน
ใช่ ผู้ชายเป็นอย่างนี้ทุกคน
แจนไหนวะ ทำไมก็เธอ
พี่ไม่ต้องมาพูดบ้างเลยนะก็พี่น่ะแอบไปคบหาอยู่กับอีเจนลูกจีนบ้างขายของเจ๊ดูแลกันเจ๊เจ๊
ก็เธอมัน
เออ
แล้วพี่ก็มาเราสนใจพี่พี่
พูดไปเลยพูดไปเลย
ฉันเนี่ย
ทีละวันทีละวันพี่อะเป็นคนที่นอกใจ
เราเป็นผู้หญิงเราถูก
มันจะแบบ
ฉันส่วนฉันนะไม่เคยนอกใจพี่เลยพี่เลย
เราไม่ผิด พูด
มึงจะไปไหนเล่า
โอ้ยหายใจทางไหนวะนะ ให้ฉันได้พูดบ้างสิ
จะพูดอะไรก็พูดมา
ทำไมไอโอมารวยมากใช่สิฉันมันคนจนขนาดโอ่งมันล่วงแตกมันยังไม่เก็บมันรวยมากเลยใช่ไหมล่ะ แฟนใหม่เธอไอโออะ
ไอโอไหนเล่านี่ฉันไม่เคยรู้จักไอโอที่พี่บอกเลยนะพี่ก็
ทำไม แล้วอีแจนไหน ใครบอกเธอ
ก็พี่ อีแจนลูกคิดบ้านใครก็ใจจุฬาจะจะจะแจ๊
เออ
ใครใครบอกเธอ
ลิ้น
ไอชุดขาวอ่ะ
ลิ้นเริ่มพันแล้ว
นู่นเลยหมอทำขวัญบอก
มานี่สิมึงอะไอยุทธ ชื่ออะไรในเรื่องมึงอะ
อะไรอะสิทธิ์
ชื่ออะไร
อายุเขาหัวหน้านั้นมึงเรียกไอ้ได้ไง
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อคุณนี่
เออ จริงๆชื่อเนี่ยคล้องจองกันนะประสิทธิ์ประยุทธ์
เออ ไอ้
ได้ไม่ใช่เดี๋ยว
ขึ้นป้ายคู่กัน
เดี๋ยวปีหน้าคู่กันเลย
เออ
จะได้ไม่มีใครทิ้งอีก
<laughs>
โจ๊กชอบทิ้งคณะเนี้ย
ยังไง มึงยังไง
อะไร
ยังไงไปบอกเขา
มึงมาอะไรกัน
อ่ะ
เออ
ก็มึงเป็นคนบอกไอโอลูกตาอินไหนเนี่ย
ว่าโถมึงเชื่อกูกันไงเนี่ย
อ่ะ
อ้าว
มึงรู้ป่ะทุกวันนะกูอยู่กับมึงกูยังไม่เชื่อตัวกูเองเลย
ไอ้สารเลว
มึงบ้าเปล่า
มึงบ้าหรือไงเนี่ย
นี่
กูไม่ได้บ้านี่กูก็เห็นเพื่อนเห็นน้องมันเนี่ยกูอยากรู้ว่ามึงสองคนจะรักกันจริงหรือเปล่า
เออ
กูลองใจมึง
มึงลองใจ
เออลองใจมึงด้วย
แต่ถ้าจะลองใจเมียพี่บ้างเอาไหม
มึงอย่านะอีนี่อย่า
โอ้ยอย่าไปลองเลยเมียมันนั่งเมียมันนั่งอยู่ที่แกน
มึงอย่าลอง มึงอย่าลอง
เมียมันทำงานเป็นกะเหรอ
เมียเมียทำอาชีพอะไร
เออกะเข้ากลางคืน
กะอะไรวะ
กะลี
กะลี
อีกคลิปหายวันนี้มาด้วยเดี๋ยวจงรีบเข้านะไม่รู้ไปรับแขกเปล่านะ
เขางดวันนี้งด
ดีกันนะ
ไม่รู้ไม่ชี้
เฮ้ยไม่รู้ไม่ชี้เนี่ย
อันนี้
มึงทำไงได้กูจะทำไงได้
มึงจะทำยังไงเล่า
งอนไปเลยงอนให้สุด
กูจะง้อเขายังไงได้อะ
เอาก็งอสิมึงไม่รู้ไม่
ตัว
มึงเป็นคนก่อมึงต้องสานต่อให้จบนะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไง
เขาไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้ไม่ชี้เอาอย่างนี้
ทำไม
ค่อยๆสะกิดค่อยๆสะกิด สะกิดก่อน
คือสะกิดเลย
เออสะกิดสะกิดสะกิด
นี่
มึงสะกิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้
เขี่ยไม่เขี่ยอะไรเลย
เหรอ
เออ
ว้ายตายแล้ว
มึงทำเป็นนางเอกวางขาวเป็นขี้เลยอะ
<laughs> ก็มึงบอกสะกิดกูก็สะกิดเนี่ย
เออ
ค่อยๆจับมือค่อยๆจับมือ
จับมือเหรอ
เออหอมหอมหอม
หอมเหรอเฮ้ยแม่เขามานะเว้ย
ฮะ
แม่เขามา
ไม่เห็นหรอกนั่งนินทาลิเกอยู่ข้างหลัง
<laughs> หอมแล้ว
เออ
หอมไหม
เพื่อนเหรอ
อยู่ไหนวะน่ะ
อยู่ข้างฉากเดี๋ยวโดนถีบ
เออเผลอเมื่อไหร่มึงหอมแก้มเลย
เหรอ
อืมเดี๋ยวก็ดี
ไปหอมก็ได้ไง
ทำไมเล่า
สอนเป็นคำพูดไม่ได้เหรอ
ไอ้สอนอย่างนั้นไง
เออ
ไม่ไม่หอมก่อนไง
ไม่ได้
เอางี้กูพูดอะไรพูดตามกันแล้วกัน
เออได้ได้
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
คุณคนสวย
คุณคนสวย
วันนี้ผมเจอคุณครั้งแรก
วันนี้ผมเจอคุณครั้งแรก
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกับผมไหมครับ
งอนให้สุดตัว
พรุ่งนี้ไปเที่ยวกับผมไหมครับ
เอ่อไปเที่ยวแถวในวัดอยุธยาเนี่ย
ไปเที่ยวแถวในวัดอยุธยาเนี่ย
ไปดูยักษ์ใหญ่แรกเล็กไปดูยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่
ไปดูยักษ์ใหญ่อะไรเล็ก ไปดูยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เออ ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
เออ
เออ
เที่ยวเสร็จแล้วผมจะพาคุณไปทานอาหารเช้า
เที่ยวเสร็จแล้วผมจะพาคุณไปทานอาหารเช้า
เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัดเย็นฟาดฟัดผัด
เช้าฟาดผักฟัดเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเองฟาดฟักผัด
เออ
จ้ะ
บอกแล้วอย่าไปเชียงใหม่นาน
มันกินยากว่ะ
ผัดครั้งนี้
ผัดครั้งนี้
ผมจะใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย
ผมจะใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมี่ตาหอย
ผมจะใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอย
ผมใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมี่ตาหมอยเอ้ย ใครลบ
มึงจะ
ใคร
น้ำมันหมีตาหอย
เอาเพลงห้ามสดด้วยนะ
เออ
น้ำมันหมี่ตาหอย
กินไม่ได้เนี่ยมันติดปาก
เขาไลฟ์สดหรือเปล่าเนี่ยช่วย
ไหน
เอาไลฟ์สดด้วยนะ
ลบออกหน่อย
อ่า
คณะอื่นไม่มีเล่นแบบเนี้ย
ตะเหลียวคัดที เอาเอา เที่ยวเสร็จกินของกินเสร็จแล้วชามคุณไม่ต้องล้าง
กินเสร็จแล้วชามคุณไม่ต้องล้าง
คำเฉียวความเช้าชามขาวความค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ทานเสร็จแล้วผมจะพาไปทานผลไม้
ทานเสร็จแล้วผมจะพาคุณไปทานผลไม้
ผมจะพาไปทานแตงโม
พาไปทานแตงโม
ที่บ้านสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่บ้านสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรี
แตงแดงตักแดดสุกแดดแตกแดง
ตางแดงถึงแตกแตกแตก
แตงแดงตากแดดสุกแดดแตกแดง
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่กินไม่อร่อยนะ
เออ
อืม
ไม่ไม่กินนะ
ไม่เอาแล้ว
เอามึงมีอะไรพูดไปเลย
เหรอมึงมีอะไรมึงพูดไปเลย
มึงมึงอะพูด
มึงอะพูด
กูบอกให้มึงพูด
กูบอกให้มึงพูดไง
มึงไม่พูดเดี๋ยวกูถีบเลย
มึงไม่พูดเดี๋ยวกูถีบเลย
อะไรเนี่ย
โหดซะด้วยแล้วตบเลย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไง
เดี๋ยวกูเกี้ยวของกูเอง
เอ้ยพูดเองตั้งนานแล้วก็มึงไม่ฟังอ่ะ
เออ คนจนจน
ปรบมือเป็นกำลังใจครับ
รักหน้า
เชื่อใจได้หรือเปล่า
มน ใจจริง
กลับขอบคุณครับเสียงปรบมือที่มอบให้
โทแม่ยอดหญิง น้องอย่านิ่ง ดูได้
คน ดีๆแม้ไม่มี อะไร ถ้ารักจริงจากใจ ฉันจะให้รักไปครอง
ทำอย่างไรพี่จะได้เกี่ยวดองเพราะพี่ไม่มี เพชรทองจะให้น้องสมหน้า
ยามเราจนต้องดิ้นรน เสาะหา แล้วสะสมเงินตรา รอวันวิวาห์ชมชื่
เดินทำที่อะไร
จะรัก
น
คนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
จะรักปานชีวา ปรารถนารักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแคร่ทั้งคืน
จะเป็นไรไป เมื่อใจลูกลมกลืนถ้ารักแท้ยังยืน น้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักกวางคนเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด
กลัวรักนานนานไปกลัวพี่ชายจะเบื่อรา
อย่าหวั่นไปเลยสามเชยมองมา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอจุมพิษสักครา จะรักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
ชบชบจะรักปานชีวาปรารถนา รักยังยื
น่ารัก
น
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแคร่ทั้งคืน
จะเป็นไรไป เมื่อใจลูกลมกลืนถ้ารักแท้ยังยืน น้องไม่เป็นอื่นหรอกนะ
จะรักกวางคนเดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งอื่นใด
จริงเหรอ
กลัวรักนานนานไปกลัวพี่ชายจะเบื่อรา
อย่าหวั่นไปเลยตามเชยมองมา
อย่าทำเจ้าชู้ น้องรู้เจตนา
ขอ
โอ้โห
จุมพิษสักครา
ก่อนวันวิวาห์เถิดเอ่ย
รักย่อมเข้าใจในความรัก
ไปนั่งคุยกันตรงนู้นก่อน
อีนี่เสียงผู้ชายก็พูดได้
มาดูดิ
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขายังไม่เข้าใจ ไม่รู้มันมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วใครเอามันเข้ามาเฮ้ยบางคนแล้วเขาก็เรียกเลเก้ บางคนแล้วเขาก็เรียกสกา กระโดดแล้วฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเลเก้ เฮ้ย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 
ไอ้ยุทธ คนดูเขาเฟี้ยงรองเท้าขึ้นมาเลยเนี่ย
เพียงเฮียรองเท้ากู
ใคร ไอ้บ้ามึงเล่นอะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยโทรศัพท์
มึงเล่นอะไรเล่นเล่นอะไรเนี่ย แล้วรองเท้ามันของต่ำเนี่ยถ้าโดนหัวเข้าเบ้าตากูทำไง
ของสูง
มึงจะสูงยังไงของต่ำแล้วมึงเล่นอย่างเงี้ย
มึงพูดไม่ฟังกูบอกของสูงว่า
กูบอกของต่ำ
เมียกูใส่ปีนมะพร้าวมาแล้ว
ยังไงมันก็ต่ำ
มึงก็อย่าคิดว่าเป็นรองเท้าสิ
ทำไม
มึงคิดว่าเป็นหวีหวีผมสิเนี่ย เนี่ย
ได้เหรอ
เออมึงคิดเป็นนิสอเขียนคิ้วเนี่ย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 
ได้เหรอ
ที่ทาปากก็ได้เอ้ยมึงเนี่ยเนี่ยมึงอย่าคิดว่าเป็นของเออ เลิก
ไอ้เหี้ย
เป้าแตก
โอ้เอาแยะกูแตกทุกงาน
มัน มันเปียกอะไรเนี่ยไอ้ยุทธ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเยี่ยวเมียมึงไม่เนี่ย หายเค็มปีเลย
เฮ้ยใช่ป่าวะ
ไอ้จิบหายยังชิมอีก
ไม่ใช่เยี่ยวขี้เลยล่ะ
ไอ้ ไอ้บ้าเล่นอะไรก็ไม่รู้
สวยมากคุณน่ะ
ว้ายบ้าอย่ามาชมว่าสวยได้ไหมรักกันจริงอ่ะ
งาม
ไอ้ไอ้บ้าจะทำอะไรเนี่ยไอ้บ้ามึงทำอะไรได้
อ้า
ไอ้ไอ้บ้าจะมาชมอะไรได้ได้ดูกันได้กันไม่ได้จะมาชมดีอ่ะเนี่ยเนี่ย
ว กูไม่เอาแล้ว
ไอ้
อีเนี่ยลิเกบ้า
บ้าอะไรล่ะ
งามเอ่ย
อุ้ย
อ้างเอ่ยงามนักเออเออ เออเออ เอยช่างถูกใจ แม่ดอกเอ
ว้ายดอกอะไรอะดอกอะไรอะ
่ย แม่ดอกเอ
ไอ้
่
ไอ้ดอกอะไรดอกอะไร
ย อีดอก
ไอ้ มึงด่ากูทำไมเนี่ย
โอ้ อีกิ๊บหายจะงอมทำไม
กูไม่ทำอะไรให้มึง
อีเอ้ยดีกว่าอีโอบิกตัวเนี้ย อีเหี้ยนั้นหักมุกทั้งเรื่องทั้งคืน
โยมลูกศิษย์กูมันเข้าโรงพยาบาลบ่อย
เหรอ
มันเป็นโรค
เหรอแล้วมึงยังไม่เป็นไม่ใช่เหรอ
กูหายแล้ว
เขาบอกมึงเป็นเอดส์อะ
บ้า
ไม่เป็นไงหายแล้วกินอะไรหาย
กูหายเออ ฮะ
กินอะไรหาย
ยาคู
โหกินยาคูหายเป็นเอดส์เลยเหรอเออสุดยอดมากชื่ออะไรเนี่ย
เออ วิเขาเหรอเขามีชื่อว่าชะอม
เขาแน่ ชื่อชะชะอมเหรอ
ใช่ชื่อเล่นด้วยมีชื่อเล่นด้วย
ชื่อเล่นชื่ออะไร
อม
ของกับพี่เปียบเลย
ไว้พี่ชื่ออะไรอ่ะไอ้บ้าคนอะไรชื่อเหมือนกันเปรียบเลยเหมือนเนื้อคู่เลยอ่ะไอ้ทำไมชื่อเหมือน
ยังยังเอี้ย
ยังเหรอ
กูยังไม่ทันบอกเลย
กูเป็นคนชักไวไม่ชักช้า
เหรอ ตอนนี้ยังชักอยู่อีกเหรอ
ไอ้บ้าพูดเหมือนว่าพูดไวๆไม่พูดชักช้า
อ๋อพูดไวๆคุณชื่ออะไรนะ
อม
พี่ชื่อควย
ชื่ออะไรนะ
ควย คล้องกันเลยไง
อม
ควย
อม
ควย
ไปไป
ไปไปไหนอะ
ข้างในที่มึงจะมาตรงนี้คนเยอะแยะ
ไปทำเฮียอะไรชื่อ
อะไรนะ
ชื่อ
เอากูคิดว่าอย่างนั้น
ไม่ไม่
ไอ้บ้าเขินหมดเลยอะ
โอม
จ๋า
โอมสวยมาก
อุ้ยจริงหรือเปล่า
ตะผูมึงอะสวยมาก
นี่หล่อจริงๆเลยข่วยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
รักอมจริงป่ะ
จริง
อุ้ยอมไม่เชื่อหรอกผู้ชายเดินผ่านยังไงก็บอกว่ารักรัก
เขาบอกว่ารักก็จริงจี
อมพิสูจน์ได้ไหมล่ะ
พิสูจน์ได้
ขอจับข่วยได้ไหม จับนิดเดียวเอง
อืมจะดีเหรอ
ทำไมล่ะคนอยู่เยอะแยะเขาจะได้รู้ว่าเรารักกัน
ข่วยจะเหนียวนะ
ใครคะหนูเหรอคะ
ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
หนูด้วยเปล่า ฮะหนูด้วยเปล่า หมายทำไมเขาโบกอย่างนั้นล่ะ อดใจสักครู่นะฮะช่วงนี้นางลิเกของเรา กำลังจะลงไปกินอาหารหมาข้างล่างครับ
อีบ้ากูคน
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ปกติงานนี้กูต้องได้รางวัลเยอะเนี่ยปกติไม่ยกจะมาด้วยแต่วันนี้มาไม่ได้
กราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ยกไม่ยกมาไม่ได้กูอะ
ยุทธ ทำไมไม่ยกมาไม่ได้
ที่ผายเงินคนแก่ยังไม่ออก
อ๋อที่ขาขาดแล้วเหรอดึงขึ้นหน่อย
โหหกสิบ
ขึ้นดิขึ้นขึ้นดิ ไม่
ใครดึงกูวะ บ้าเหมือนเมื่อกี้เหมือนมีใครดึงแต่มองไม่เห็นว่ะ
มามามา ละ ละ เอามามามาเออเออเออ
เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย โอ๊ย
ไข่
เฮ้ย อายุเมื่อกี้กูเหมือนมีมีใครดึงกูจริงอะ
ล่ะ
เออเหมือนหลังกูอะ
อืม
ตายแล้วกูไม่ได้ไหว้เจ้าที่หรือเปล่าวะเนี่ย
เออบ้าเปล่ามึงก็คิดไปเรื่อย
เอากูขึ้นหน่อย อายุหยุดหยุดหยุด
อะไร
ติดติด
ติดอะไร
ติดตีในสัตว์ แหม
เป่ากระขาดให้กูยกสนาน
อุ้ยโอ๊ยหยุดโอ๊ย
ฮะ
อุ้ย เมื่อกี้กูก้าวขึ้นทำไมมันเจ็บวะ
เจ็บอะไร
เจ็บว่ะ
เจ็บอะไร
อุ้ย หยุด
อะไร
เจ็บจริงๆนะเนี่ย
เจ็บอะไร
เมื่อกี้ก้าวขึ้นเจ็บมากเลยอะ
เจ็บอะไร
เหมือนเจ็บข้างในอะ
ทำไมถึงเจ็บข้างใน
มันบอกไม่ถูกอะ
โอ้ยเฮีย มึงมาเจ็บหายไม่เจ็บได้ยังไงเล่า
ตีสะขวัญหายหมดเลย
คง ได้เท่าไหร่
ร้อยเดียว
ติปรวมเปล่า
มึงยังรวมอีกเหรอ
ไม่รวมก็ได้
เออ
ร้องเพลงบ้าล่ะ
จะเอาอีกเหรอ
เอาดิเอาไงเอา
สักเพลงหนึ่ง
สักเพลงเหรอ
เอาเต็มที่ไปเลยที่หายมีสองตัวเนี่ย
อุ้ย ตาย
พี่พัดชอบ
ฮะ
พี่พัดเขาชอบ
อู้เดี๋ยวพี่พักเขาให้คนละพันยุทธ
พี่พัดเนี่ยเนี่ยสี่ปีกูเล่นกับประสิทธิ์มากูเพิ่งได้จากเขางานเนี่ย
เออ
แสดงว่าเขาชอบไง
เขาก็ชอบกูงานนี้เนี่ย
เออ เขาช่วยงานเลย
งานพ่อตายเนี่ยช่วยกูอะ
พ่อกูตายไปแล้วเหลือพ่อมึงอะ
ยัง
ยุทธ
ครับ
ข่วยหล่อจังเลยอะ
จริงเหรอ
ชมข่วยได้ไหม
ได้สิ
หล่อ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 ไม่เคยเกินใครหล่อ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 ไม่เคยเกินใครโคตรหล่อเลยอะโคตรหล่อเลยอะโคตรพ่อโคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่โคตร
โอ้ โห มึงด่ากูไหมเนี่ย
ไอ้ อย่า
ยัง
อย่า กูระแวงกูต้องหลบก่อน
มึงรับเลย
อะไรอ่ะ
มึงด่ามึงด่ากูไหม
กูไม่ได้ด่า
มึงอะด่ากูโคตรพ่อโคตรแม่โคตรพ่ออะ
อย่าออกไกลเดี๋ ตกขอบไลฟ์สด
อ๋อเขาไลฟ์ทุกงานเนี่ยก็เรื่องเดิมๆก็ไลฟ์อยู่นั่นแหละ
เพราะ แฟนคลับกูยิ่งถามหาอยู่ด้วย
แฟนคลับมาด้วยเหรอ
มีคนเดียวในไลฟ์สดอะ
ใครวะ
หนูรัต
อ๋อเด็กไอดอลนะ
พยายามโทรคุยคุยไม่รู้เรื่องก็คุยกับกูอะ
วันนี้ไม่เล่น
เจ็บหายแดกข้าวต้มข้าวออกจมูกกันไป
ไอ้บ้า กูอยากที่ไหนที่มึงพูดอะไรหากูอยาก
มึงด่าคนพ่อกูอะ
เอ้าไอ้บ้ากูหมายความว่าชมหล่อทั้งโคตร
อ๋อหล่อทั้งโคตร
เออ
อ๋อจริงเหรอ
เออ
พี่ชมบ้างได้เปล่า
แล้ว อะไรอะไรมึงอะ
เออชมต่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 อ
ทำไมมันโคตรมันหยาบเหรอ
มันหยาบปะสิ
เดี๋ยวดูดเสียงแล้วกัน
อ่าได้ดูดเสียงดูดเสียงได้ด้วยเหรอ
อืม เออ
มึงเคยดูดเหรอ
ก็ กูอะดูดแต่มึงอะดูดม้าไอสัตว์
บ้าไม่มีลิเกประสิทธิ์มีไหนมามา
พูดซะ หล่อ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 ไม่เคยเกินใครอะหล่อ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 ไม่เคยเกินใคร
เอามามาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะอะอะไรของมึงอะไอ้อายุไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้อยากอยากไอ้เหี้ย
ยัง
ไอ้
มึงนี่เล่นกับแม่ซื้อบ่อยวะเนี่ย
ไม่รู้ว่านอนอยู่ที่บ้านก็กระตุกอย่างเงี้ยแหละ
อีนี่ปีนี้จะบ้าใหญ่ไอ้ลิเกมีลูก
ก็เมียมึงช่วยกูทำอะ อะไร
มึงด่ากู
กูด่าอะไรอะ
ก็เมื่อกี้มึงดูเสียงอ่ะ
ก็มึงไม่ให้กูออกเสียงกูก็ไม่ออกเสียงมันก็จะได้ไม่อยากไง
อ๋อไม่ออกเสียงได้ไม่หยาบไหนมึงลองใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เออ
เอาใหม่ดิ เนี่ยมึงด่ากูเนี่ย
กูด่าอะไร
เนี่ย
ถ้ากูออกเสียงกูก็บอกว่าหล่อดี
อ๋อหล่อดี
เออ
ถ้าไม่ออกเสียง พี่ชมบ้างดิฟ้า
วิจริงเหรอ
จริงสิ
บ้าจะจมจริงอะ
สวยสวย
ไอ้ไอ้ไอ้บ้าดูดิจบดีดีเยี่ยนี่เขาจะดีดีดีเขาจะดีบ้าดีบ้า
ยาวขึ้นเนี่ยยาว ยาวสวย
ไอ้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 ได้เขาจะดีดีดีเขาจะดีจบจบ
สวยสวย เยี่ยไม่เข็ดมือ สวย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 ไม่เคยเกินใครสวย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 ไม่เคยเกินใครข้อสวยเลยข้อสวยเลย
เดี๋ยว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  หยุดเลย ด่ากูใช่ไหม
ไม่ได้ด่า
ไหนมึงออกเสียงสิ
สวยดี
ไม่ออกเสียง ออกเสียง
สวยดี
ไม่ออกเสียงออกเสียง
สวยดี
ไม่ออกเสียง
ดอกทอง โอ้
ด่ากูจะชัดเลย
เฮ้ยเหี้ยถีบจุกเลยอะ
ไอ้สารเลว
ร้องเพลงเป็นเป้า
ไอ้ข่วยทรยศ
มานี่ฟ้า
มึงจะเอาอีกเพลงเหรอ
เปิด เฮ้ย
ฮะ
เปิดเปิดคอนเสิร์ตดิฟ้า
อุ้ย มึงจะบ้าเหรอแดนกลับหมดแล้ว
ฮะ ไม่ต้องใช้เดนเราสองคนเลย
ดีเหรอ
ดีเดี๋ยวพี่ร้อง
ได้
ได้เลย โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยจะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าฮะ มึงเจ็บตรงไหนหรือเปล่ายุด
ดูต้นทางให้ด้วยนะ
เออ
เพลงกูชื่อเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
จ้ะ
มึงนั่งอยู่งี้นั่งอยู่เฉยอย่าพูดสิ
ทำไม
เอา
มึงเจ็บตรงไหนมึงบอกกูนะอียุทธ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวกำนันมาเดี๋ยวเรียก
เออ
กูไม่ได้เจ็บเพลง
เจ็บเจ็บตรงไหนบอกเลย
เพลงกู
อย่าฝืน
โอ๊ยโอ๊ย
เจ็บตรงไหน มันระบมหรือเปล่าระบมมึง
อี กูบอกว่าเพลงกูไม่ได้เจ็บตรงไหนอะไรเพลงกูมันต้องขึ้นโอ้ย
เออเออ เออเออ
โอ้ยโอ้ยทั้งแตกทั้งแตกสิ้นดีตังผมไม่มี ทั้งจึงต้องแตกแตกดังเป๊ะ แตกดังเป๊ะ แตกดังเป๊ะ ดวงไม่ค่อยที่มาย้ายย้าย
ทำไมอ่ะ
ฝันไม่ค่อยดีด้วยเมื่อคืนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไอ้หักในฝันนะแม่เมื่อคืนฝัน
ไอ้ยัน
ฝันว่าอะไร
ใน ในฝันเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าทักษิณกับประยุทธ์ เขายกสงครามตีกันที่ผายไม่รู้ประสิทธิ์มาจากไหนทิ้งระเบิดดังบึ้ม
กูไม่รู้จักมึงไอ้ยุทธคนเดียวนะ
ไอ้ชิบ
อะไรของพวกมึง
ไอ้ชิบหายนั่นมันเคยขายขายขายทุบหัวปลาดุกมาก่อนบ้างเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อ
เดี๋ยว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 จะตะโกนทำไมเนี่ย
พ่อ
จะตะโกนทำไมเดี๋ยวตบซะ
พ่อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่เห็น
พ่อมา
อีวันพระ
พ่อเลยอ่ะ พ่อ
และยัง
ยัง
พ่อ
แล้ว
อีเพจพ่อ
เดี๋ยวกูยิงไส้แตกซะเลยนี่
มึงอย่ามายุ่งกับกูนะมึงอย่ามายิงมึงอย่ามาตีกูนะ
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมานี่ดิ
อะไร
ได้ข่าวว่าเป็นเด็กวัดมึงวัดไหนวะ
กูเด็กวัดสิงห์เว้ย
จะ
สัตว์ไม่รู้จะเอกไฟวัดสิงห์ซะแล้ว
แม่งเด็กวัดสิงห์เขาด้วย
เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยจะเป็นโจ๊กเดี๋ยวมึง
พ่อ
พระเอกไม่เป็นจะเป็นโจ๊ก
อะไรของมึงเนี่ย
พ่อมานานยัง
จะ ตะโกนทำไม
พ่อหนูเมียพ่อนะ
จะ
เฮ้ยพ่อมาเฮ้ย
เฮ้ยเงียบ
พ่อ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลยให้หยุด
พวกมึงนี่ตะโกนกันจังที่นี่เสียงดังไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เจ้าภาพจะนอน
ทำไมเจ้าภาพรีบนอนนะ อ้าวจบโอเคไม่เป็นไร
กูไม่รู้ กูไม่เล่นต่อ ไอเด็กวัดเด็กวา ในเมื่อมึงอยู่ที่นี่เพื่อนมึงก็ต้องอยู่เพื่อนมึงอยู่ไหน
เพื่อนกูไม่อยู่
ทำไมคือกูยิงไส้แตกบอกว่าอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ไหน ขอบใจมาก
ท่านผู้ชมที่เคารพรักเมื่อกำนันชิงมาเห็นเหตุการณ์
โอ้ย
เข้าไปในเมือง ไปหาเงินสักก้อน
ข้างในมันไม่พากอ่ะ
ฉันจะรอนะพี่นาค
ไอ้บัดซบ
และแล้วสร้างความโมโหให้กำนันชิง
อะไรของพวกมึงนี่
จึงผลักไพวันและวันเพ็ญลง
ตายอยู่ไปยัยตายซะเถอะไป
อย่า
อีโด
อะ
อีเหี้ยขี้แตกแล้วมั้ง
ไว้
อีบาย
ไอ้บ้าจับกูสิ
แตกเลย โอ้
พ่อพ่ออย่าเข้ามานะพ่อพ่อมันจับกูเป็นตัวประกันเลย
โห
ยังไม่เข้ามาละไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยเลือดเลยเนี่ย
ไอ้บ้า
มึงปล่อยลูกสาวกูกูเดี๋ยวนี้นะ มึงปล่อยลูกสาวกู
ถ้าจะให้ วางมีดก่อนสิครับท่านกำนัน
ถ้ากูวางมีดล่ะ
ผมปล่อยแน่ครับ
อ่ะ วางก็วาง
ปล่อยก็ปล่อย
ใจหายหมดเลย
โอ้ยบานซบเอาใจอยู่มายายตายจะเถอะมึงนี่แม่
กูรู้กูลืม กูลืมว่าเป้า
มานะนะมึงขย่งก็เอา
ปล่อยลูกสาวของกูมาเดี๋ยวนี้
แต่ก็วางดาบดิ
ปล่อยไม่ได้หรอกครับต้องวางดาบก่อน
ถ้ากูวางล่ะ
ผมปล่อยฮะ
อ้าววางก็วาง
ฉันปล่อยแน่
ปล่อยก็ปล่อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีโน
ฮะ
ที่ผายหนักกวางขาวถึงก็ตาค้างเลยนะมึง
ใคร เอ้า
มึงอะไรเข้ามึงเนี่ย
เข้าไปหานางเอก
ไอ้นี่ก็หาคู่ไม่ได้
กูนึกว่ามึงไงหยุด
ลงมาเลย
ไอ้ตากูบอกทำไมตาขวางวะเนี่ย
แล้ว
เงียบทุกคนเงียบ
แล้วก็ยืนเฉยไม่หนีซะด้วย
ผู้หญิงอยู่ส่วนผู้หญิงผู้ชายอยู่ส่วนผู้ชาย
เฮ้ยกูกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ อะไรแล้วก็เขาฟังมึงไม่ฟังแล้ว
ผู้หญิงอยู่ส่วนผู้หญิงผู้ชายอยู่ส่วนผู้ชาย
ไอ้ไอ้ยุทธกูกูจะอยู่ตรงไหน
มึงไม่ฟังเขาก็พูดอยู่นะ
พ่อพูดว่าอะไรนะ
กูบอกว่าผู้หญิงอยู่ส่วนผู้หญิงผู้ชายอยู่ส่วนผู้ชาย
ตัดใจลำบากว่ะ
ทำไมตัดใจลำบากอะไรล่ะ
มันจะหญิงก็ไม่หญิงจะชายก็ไม่ชาย แล้วกูจะอยู่ตรงไหนอะ
กระเทยอยู่ตรงกลางไหนอีเหี้ยเอ้ย
ไอ้
เอ้าหวัดดีลุง
เดี๋ยวเขารู้กูเป็นมะเร็ง
มานั่งนี้ เราก็จัดอยู่ในประเภทผู้หญิง สงบเสงี่ยมและเจียมตัวนั่งให้เรียบร้อย
จ๋าพ่อ
สวัสดีครับท่านกำนัน
เอาของมึงกองไว้ตรงนั้น
เดี๋ยวหมาคาบไปแดกครับ
หน้าบ้านของกูปักป้ายไว้แผ่นเบลอ เด็กวัดเด็กว่า นอนศาลาห่มผ้าผีถ้ามีเมียก็คงเป็นพวกหมาเลยวะ
หุบตูดเดี๋ยวนี้
หุบปาก
หุบปากก็ได้ ใช่สิเด็กวัดทุกคนต้องนอนทลาห่มผ้าผีเด็กวัดไม่มีผ้าจะห่มเพราะบ้านกูมันจน
เออ
แต่มีเมียหมาหลังอย่าพูดอย่างนี้อีก
ทำไมวะ
กูไม่อยากจะมีหรอก
ทำไม
วันนั้นหมามันเสือกยอม
จะ
ร้อนดีเหมือนกัน
ไอ้ไพวัน
ครับท่านกำนัน
วันเพ็ญลูกสาวของกู เป็นที่สูงสักกูรักและหวงแหนมากที่สุด มึงเด็กวัดต้องไม่รักลูกสาวของกูจะไหม
คนเราห้ามอะไรก็ห้ามได้ แต่ห้ามใจไม่ให้รักนะมันยากนะครับท่านกำนัน
กูบอกมึงต้องไม่รัก ไอ้ชาติชั่ว ครั้งนี้ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ที่มึงจะได้มีโอกาสเจอหน้าลูกสาวของกู ถ้ามึงยังเสนอหน้ามาเจอลูกสาวของกูในครั้งหน้า ขอโทษเถอะ กูจะไม่ตีด้วยด้ามปืนแค่นี้แน่ไอ้บัดซบ
นั้น
กำนันจึงเอาด้ามปืนตบเจ้าไพวันท่านผู้ชมที่เคารพรัก
กลับบ้าน กลับบ้านไป อย่ายุ่งอีก
น้ำตาเจ้าไพวันร่วงไหล
ไปต้นกลับบ้าน
กำนันชิงครับห้าม ให้ไพวันนั้นยุ่งเกี่ยวกับวันเพ็ญลูกสาว เปิดปากการแสดงจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกบัณฑิตประสิทธิ์วงนินครับ
โอวางอนิจจา เอยความรัก
บอกมึงแล้วยังไงก็ไม่รักเราหรอก
มันยากนัก สุดบรรยาย
เรามาเป็นเด็กวัดด้วยเพื่อน
เอย มานายนี้
กำนันเขาเกลียดคนจน
เพราะว่าเราเกิดมาจน เอยโดนย่ำยี เสียงที่ที่เกิดมา เอยไรค่าคน
ตามตาไพวันร่วงไหลครับ
ไปเพื่อน
ไป ไปเถอะ
ขอกล่าวบ้านของกำนันชิงครับ และเป็นเวลาเดียวที่ขุนพลสายัน
ให้ตายเถอะ
จะพาสุริยาเข้าสู่เมืองผ่านมาทางนี้จึงแวะบ้านเพื่อนกำนัน
ตั้งแต่ยายฉาบตายไปไม่มีใครเคยสั่งคอยสอนลูกสาวของฉันเลย
สุริยา
พี่หยุดทำไมเนี่ย
นี่ เดี๋ยวพี่ขอแวะบ้านเพื่อนแป๊บหนึ่งเขาน่ะเป็นรุ่นพี่เคยเป็นทหารรับราชการภายในเมืองเหมือนกัน
แวะบ้านเพื่อนแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียว
โอ้ยพี่เสียเวลาน่ะฉันว่ากลับเมืองดีกว่าฉันอยากไปเป็นทหารอยากไปช่วยองค์หญิงปกาวลีเต็มทนแล้ว
โอ้ เองเนี่ยใจร้อนเหมือนเคยเลยเอานะพี่ขอแวะแค่แป๊บเดียวเจรจากันปุ๊บเดี๋ยวรีบไปเลย
แป๊บเดียวนะพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
วู้ใครมาเรียกวะน่ะเฮ้ย
จมูกดีจังเลยนะเพื่อนพี่เนี่ย
หูหูหู
เออหู
สวัสดีครับพี่ พี่ชิงผมสายันครับ
เอ้า ไอ้สายันโอ้ยมามามาขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
พี่ครับ
ไปยังไงแล้วก็จะกลับยังไงล่ะเนี่ยฮะ
<laughs> คือว่าผมน่ะมารับน้องชายครับ
รับน้องชายเหรอ
ไอ้สุริยาที่สมัยก่อนน่ะตัวเล็กๆแค่ขี้มูกอยู่เลยอะ
จำได้จำได้ไอ้สุริยา
ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วครับ
โอ้ยมาก่อกระเจียวยังเล็กอยู่เลยนี่
เฮ้ย
นี่
โตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม
โตเป็นหนุ่มแล้วครับ
โตเป็นหนุ่มแล้วไม่เจอหน้า
เอาเป็นซะอึ้งเลยไปไม่ถูกเลย
โอ้ย
พูดกันอย่างภาษาชาวบ้าน
ครับ
ไม่เจอหน้าค่าตามานานนี่มารับน้องชายเหรอ
สุริยา
อ่ะ
มาไหว้ก่อนเลยนี่กำนันชิงเพื่อนพี่
สวัสดีครับตา
โอ้โห โอ้ย มานี่แก่กว่า
ก็เป็นตาไง
ไอ้กอนมึงอย่าเล่นนอกเรื่อง โอ้โหสุริยะเออเจริญนะลูกนะเจริญนะลูกนะอืมอืมอืม
เดี๋ยวนะลุงเดี๋ยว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 เมื่อกี้อะไรนะเล็กๆฉันไม่ค่อยได้ยินเลย
อะไร อุปกรณ์ในการก่อสร้างเด็ก
อ๋อฉัน
เออ
เออพี่ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
อืม
วันนี้อากาศร้อน
อ๋อ
ฉันหิวน้ำพี่
ได้ได้มีลูกสาวแล้ว
พี่ลูกสาว
ยายฉาบเนี่ยแม่รักแม่เกอจำได้ไหมตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
เล่นไพ่หนีตำรวจไม่ทัน
โอ้โห
ลงไปบ่อน้ำไอ้เข้กัดตายซะได้
โอ้โห น่าสงสารเหลือเกินตายทรมาน
ซุกซนจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวเรียกลูกสาวออกมาต้อนรับ
ครับ
วันเพ็ญลูกพ่อ วันเพ็ญ เอาน้ำมารับแขกหน่อยลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวกินน้ำกินท่าให้ชื่นใจแล้วค่อยไป
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
โอ้ยแต่ฉันอยากกลับแล้วอ่ะพี่
น้ำพ่อ
เฮียวะ
อะไรพ่อจำหนูไม่ได้เหรอ
มึงใครเนี่ย
อมของพ่อไง
จะ อม
อมของพ่อ
อย่าขยันเปลี่ยนทรงผมบ่อยนะกูจำมึงไม่ได้
หนูไปนี่มาทรงเกาหลี
ทรงเกาหลี แล้วกูเรียกวันเพ็ญมึงออกมาทำไมเนี่ย
เพนขี้อยู่
จะ
มันล้างตูดไม่ทันหนูก็ออกมาก่อนไง
บอกให้ออกมาต้อนรับแขกก่อน
อีเพนพ่อบอกเลิกขี้ก่อนเลย
กำนันแน่หรือเปล่าเนี่ย
เอาให้ลูกสาวของกู
ทำไมพูดจากันแบบเนี้ย
กำนัน นี่